วันนี้เราก็ อยู่กันอาณาจักรของ บังรอนนะ หรือเสี่ยรอนนั่นเอง นะครับหลายคนก็ได้ดูคลิปนะได้อาจจะได้รู้จักนะ ก็พอดีอยู่สระแก้วพอดีวันนี้วันหยุดนะวันหยุด ก็เลย ขี่รถเที่ยวไปเที่ยวเขาฉกรรจ์มาแล้วเมื่อกี้นะ ไปเที่ยวเขาฉกรรจ์มาแล้วแล้วก็ แวะมาหาเซรอน เซรอนก็อยู่แถวเขาฉกรรจ์นี่นะ ก็เลยเดี๋ยวเข้ามาดูว่า มีรถอะไรขายบ้างพอดี โปรเจกต์ผมปีหน้าผมจะทำ ผมจะซื้อรถ หนึ่งพ่วงนะ รถ10 ล้อหนึ่งพ่วงเอาไปจะลองไปวิ่งอ้อยดูนะ ก็เลยมาดูว่ามีอะไรน่าสนใจบ้างนะ ที่อาณาจักรเซรอน นะครับ คลิปนี้เดี๋ยวเราก็อยู่ที่อาณาจักรเซรอนแล้วกันเดี๋ยว ไปดูกันว่า มีอะไรบ้าง นะไปดูกัน นี่นะก็เป็นบรรยากาศ รอบๆอาณาจักรของเซรอนนะ ตัว เจ้าของไปไหนไม่รู้เนี่ย อ้าว เซรอนสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ทำอะไร ฮะ
นั่งสมาธิครับนั่งสมาธิ
นั่งสมาธิบ่ โอ้ย ไหนเขาว่าของสระแก้วของดีๆอยู่ตรงไหน
ของดี
<laughs> เจอแต่ของไม่ดีของดีตรงไหนเนี่ย ฮะ
ของดีต้องถามช่างบอยแล้วช่างบอยรู้ ต้องถามช่างบอยแล้ว
ฮะ นี่เสรอนอยู่นี่ อันนี้ทำอะไรรถคันนี้ทำอะไรเนี่ย
วันนี้สงกรานต์แล้วมันต้องมีห่านหมอลำครับ
นั่น เอาคันนี้เล่นสงกรานต์นะ
ใช่ครับกับหางโรเบิร์ตหางโรเบิร์ตอยู่หน้าบ้านยังไม่ได้แรปลายเลยกำลังจะให้ช่างเขามาแรป
โอ้โห เป็นไงล่ะ
เดี๋ยวคนดังคนดังมา
เอาคันนี้เล่นสงกรานต์เลยบ่
กินเบียร์ด้วยครับช่างผมว่า
นี่27บ่
ให้ทายครับรุ่นเลย
นี่ก็เป็นเดก้าแล้ว27แหละ
ฮะ
ใช่ไหม
320ครับ
ตัวนี้320บ่
320
นี่นะ ก็เข้ามาหามาเที่ยวเล่น เดี๋ยวว่าจะซื้ออุดหนุนรถสักคันหนึ่ง ว่าจะขาย200,000บ่
สุดจัด
<laughs> ไอ้เดี๋ยวเราพาไปดูคันนู้นหน่อยได้ไหม
ได้ครับได้
ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน เอาดูกันคันนี้บ่
ใช่ครับคันนี้แหละ
จะขายให้ผมเท่าไหร่200,000
สุดจัด
ฮะ
ขับกลับบ้านเลยไงขับไปเล่นได้ไง
เนี่ยเซรอนจะขาย200,000คันนี้เนี่ย แต่ต้องขายผมคนเดียวนะขายผมคนเดียว คนอื่นราคานี้ไม่ได้แม่นปะคัน แม่น <laughs> เอาว้าววิลีด้วยนี่ จริงไหมเนี่ย200,000เดี๋ยวขับเลยกลับบ้านเลย นี่อันนี้ตัวนี้เป็นอะไรเนี่ยแม็กโหลดบ่ เป็นแม็กโหลด กันชนยืดแล้ว ให้เอาไปวิ่งอ้อยดีซะบ่ ใครว่าผม น่าซื้อคันนี้ไปวิ่งอ้อยก็ลองคอมเมนต์มาหน่อยนะ เดี๋ยวโหวตคำที่คอมเมนต์แล้วกัน ตัวนี้สเปคเป็นอะไร
เดก้า2 320ปี50ครับแม็กโหลดอ่ะ
แม็กโหลดปั๊มใหญ่
50ปีทองใช่ครับตัดระบบด้วย ตัดระบบมาแล้วเนี่ย
แล้วเกียร์เป็น ZF
ใช่ครับเดิมๆ
เฟืองท้ายรอบเท่าไหร่
น่าจะ743เอาตอนนี้เฟืองช้า
743ใช่ไหม
ใช่ไหม
มันจะเป็นเกียร์ ZF มันก็อันนี้ได้อยู่ นี่นะคัสซีสวยกิ๊บเลย
มันเป็นรถล่องมาก็เลยซื้อ
เฮ้เอาซะไหม
ผมเองข้างหลังนี่ตรงเป๊ะเลย
ต่อ150,000ไป
ขับกลับไม่งั้น
<laughs> 150,000โอเคจ่ายตังค์เลย <laughs> เครื่องสวยนะเนี่ย มีใครสนใจขายอยู่ใช่ไหม
ขายครับ
ใครสนใจก็ เข้ามาดูได้นะมาดูแต่ผมดูแล้วว่าสวยอยู่ รถไม่ต้องดูเยอะ แค่หางตาก็รู้แล้วถ้าคนดูเป็นนะ คือ สวยนะโอเค ก็เข้ามาติดต่อได้แต่รอนฝากเบอร์โทรหน่อย
เบอร์โทรภาษาเจ๊เลยผมเบอร์โทรกัน
เอา จำเบอร์โทรเจ้าของไม่ได้แล้วบัดนี้
062ครับ
062
949
949
2954
2954
รอนพูดไม่รู้เรื่องครับ
รอนพูดไม่เรื่อง นี่คันนี้นะถ้าใครไม่มาซื้อเดี๋ยวผมซื้อนะผม เดี๋ยวต่อราคาเหลือ150,000เดี๋ยวผมซื้อเลย <laughs> เฮ้จะเอาไปวิ่งอ้อยดีไหมเนี่ย FC คิดว่ายังไงก็ลองคอมเมนต์มาบอกหน่อยนะ ผมก็หารถวิ่งอ้อยปีหน้าอยู่ รถสวยอยู่นะรถสวยอยู่ นี่นะช่วงล่างก็ดีเลยนะ เดี๋ยวต่อราคาได้150,000เดี๋ยวซื้อ โอเคนะวัยรุ่นก็ลองคอมเมนต์มาดู คลิปนี้ก็ลากันไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับผม